สวัสดีครับพบกับเราครับช่องพังลัคกี้แฟมิลี่นะครับตอนเย็นวันนี้นะครับพ่อขวัญก็พาลัคกี้นะครับออกมาอาบน้ำแล้วก็เดินเล่นนะครับผม แต่ มาถู มาถูปูนนะครับไม่ไม่ใช่ต้นไม้นะครับ วันนี้ อาบน้ำเสร็จนะครับแม่ ของรออยู่นู่น ขาวอีกแล้วขาวทั้งตัวเลย ถูเสร็จแล้ว เดินต่อแล้วนะครับ ตอนนี้ เดินเล่นนะครับ ออกกำลังกายนะครับ ตอนเย็นนะครับ ผม วันนี้ก็พาลักกี้นะครับ มา มาเชือกเดียวนะครับ เพราะว่าน้องแก้วพาก่อนแล้วนะครับเนาะ จะไปเล่นดินเล่นโคลนแล้วนะครับนู่น ปะเลย กีเล่นดินเลย มาเร็ว มามามา ไปต่อไปต่อ วันนี้จะพาเดินเล่นนานหน่อยนะครับผม ว่ายังไม่มืดเท่าไหร่นะครับ หาของกินแล้วนะครับลักกี้ ไปต่อ มามามา เดินต่อแล้วนะครับ ออกกำลังกายนะครับ ตอนเย็นนะครับผมเนาะ มามามานี่แล้วไปไหนทางนู้นแล้ว อืมอืม ไปนู่นแล้วนะครับ หาของกิน หากินหญ้านะครับผม ดูเท้าไข่เขี่ยไปด้วย กินหญ้าไปด้วยเขี่ยไปด้วย <coughs> ดูลักกี้ จะไปต่อหรือยังเนาะ มาเร็ว มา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  มาเร็ว มานี่มามา ไปนู่นอีกแล้วมามา มากี่มา มานี่เร็ว มามา มา มาเมธมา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 นี่เร็ว แวะกินหญ้าหน่อย ไปต่อ ไปทางไหนต่อ อ๋อ ออกไม่ได้นะครับทางนี้ทางปิด ถอยเร็ว ขอกินหญ้าก่อนนะครับไม่ไปไหนแล้ว <laughs> กินหญ้าเล่นตรงนี้นะครับ หญ้าอ่อนนะครับกำลังสวยเลย เรายังไม่ตัดทิ้ง ไปได้แล้วไปหรือยังลักกี้ ไปหรือยังเนาะ ขอกินก่อน ไป ไปแล้วนะครับผมเดินต่อ กลับบ้าน กลับบ้านแล้ว ถอยมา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 เม็ดมามา มาเร็วมาเร็วชีนักไอ้มา เยอะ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 ชี ไปไหนทางนู้นมา หาของกิน อร่อยไหม สำหรับคลิปวันนี้มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้น้องด้วยนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจนะครับให้น้องลักกี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ